อ้าวทีมแดงขาดเหรอไอ้น้ำเงินขาดเหรอ
เจ็ดเจ็ดเท่ากันพี่ใช่ปะ
แปดนะเนี่ยแดงแปดนะเนี่ย
ถ้าแดงแดงแปดก็ฝั่ง
ฟ้า
ฟ้าหนึ่งสองสาม
ไปสิบสี่คน
ฝากเลยนะพี่เดี๋ยวช่วยประคองหลังให้
เจ็ดเจ็ดเจ็ด อ๋อนี่ไงแดงมันมีแดงกับแดง
ส้ม
มันมีแดงกับแดง
อ๋อมันแดงแดงคนละทีมกัน
สิบสี่คนพี่
ครบครบแล้วอ่ะอันนี้เขาสี่สี่คือฝั่งนี้
เอาแดงแดงต้องเอาเหลืองมาใส่เนี่ยแดงเอาเหลืองมาใส่
เออ แล้วเหลืองนี่อยู่ฝั่งใคร
เหลืองที่ฝั่งนี้เหลืองที่ฝั่ง
เหลืองอยู่ฝั่งนี้
เนี่ยมีแดงแดงเบอร์สี่ต้องเอาเสื้อไปใส่ แต่ถ้าไม่ใส่ก็ก็ตามนะ
เขาทำได้ก็ไม่เป็นไร
จำจำได้ก็ตามนะ
แหมสัตว์ล็อกอย่างกับพระเอก ไม่ได้ไม่ได้หลอกนะ คือกำลังจะยิงอ่ะบอลมันโดนขานี้ บอลมันโดนขานี้เรากะแค่คือมองว่ากะแค่หักให้เข้าเฉยๆว่าพี่เขาไม่พูดแล้ว
ผมว่าโอ้โหหลอกสวยมากเลย
สองชั้นอ่ะ
เออ
หลอกตัวเองด้วยอีกชั้นหนึ่งเนี่ยงงเลย
หลอกเขาเดียวกันเองด้วย
ชั้นแรกชั้นแรกไงน็อตขาข้อเท้าด้านนอกก่อน
ปึ๊บก่อนแล้วกำลังจะยิงเลยคือวางขาแล้วบอลโดนขา
โอ้โหเต็มเต็มเลยอ่ะ
นวดสเอล
แต่ละคนยิง
หลังเพิ่งจะหายกับ นี่
ที่วิ่งวิ่งเยอะก็ไม่ไหวแล้ว
ยิงแต่ละคน
อายุด้วยเหรอพี่สรุปแล้วเป็นอายุใช่ไหมมัน
ถามหาแล้ว
<laughs>
เลยเจ็บง่ายครับ
ก็พี่บอกเล่นสองวันติดไงไม่ได้ไง
แต่ก็เกมไม่น่าเกลียดเกมดี
ที่พี่บอกผมว่าบอกผมเล่นสองวันติดได้แบบได้
อืม
สามวันผมก็ยังได้อยู่ แต่ก็กรอบอ่ะก็สามวัน
ต้นขามันมันล้าต้นขา
ใครบอกใครบอกประตูไม่ไม่เหนื่อยไม่เจ็บเจ็บ
เข้าขวา น้องก็ยืนขวา
แต่แต่ถ้าอยู่ฝั่ง
โอ้โหประตูละตัวเจ็บเลยอ่ะ
ต้องเร็ว ต้องเร็ว
โอ้โหถ้าไม่ถ้าไม่ใจไม่ได้จริงไม่ได้นะ
เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นทางวิ่งพี่เจมส์
พี่เป็นไม่ได้เลย
โอ้ใช่พี่
เขาจะ
กลัว
กลัวใจไม่ต้องได้
จ่ายแรงแล้วพี่เจมส์ผมว่าทางนู้นอาจจะดีกว่า
ใจต้องได้ก่อนเลยอันดับแรกเลย
เอาหมวกกันน็อกมาด้วยได้ไหม
พี่เจมส์ยังได้ยังได้ยังได้จับ
หน้าซ้าย
หมวกฮอกกี้อ่ะ
ยังได้จับ
ถุงมือต้องหนาๆเลยนะ
ถ้าอย่างเด็กๆอ่ะไวๆอ่ะ
แค่เจ้านี่เลนเจ้าเลน
มันวิ่งได้อย่างเงี้ย
ลูดเลย
ยิงมาก็
ใช่มันลูดเลยอะได้
ของอ๋อของพี่นี่มีมีของดีใช่ปะ
ป้า
มันจะว่ามันจะมีดำใช่ไหมมันจะไม่ตรงง่ายใช่ไหม
อ๋อสติ๊กเกอร์
ตกทุกลูกเลยนะ
ไอ้ลูกชายอะถอดออก
ก็ดีไง ก็ดีเลย
วุ่นวายบอกของพ่อนี่แค่นี้พอแล้ว
ก็ดีไง
คือผมกะว่าเนี่ยกูแบบไม่รู้ว่าได้แน่นอน
ก้อย บอกที่เหลือถอดออกแหมวุ่นวาย
คือ
กระแทกดึงมาก่อน
ผู้ชายพี่อายุเท่าไหร่
แล้วก็เปิดทางนู้นว่าง
สิบสอง
กระแทกทีเดียว
สิบสองเป็นตำแหน่งโกเหรอ
ผมว่ายังไงก็ได้
ประตู
ชอบเหมือนพ่อไงใช่ไหมล่ะมีพ่อเป็นฮีโร่
ใจอะคิดอย่างนั้น ใจเห็นแล้ว
เส้น
นะ
ผมแม่
คิดอย่างนั้น
เส้นวิ่งมันอยู่ในหัวไปเลย
งวิ่งปุ๊บอ้วกปั๊บ
อ่า คือถ้าเป็น logic นี่คือทะลุไปแล้ว
ยังไม่ได้ยังไม่ได้นะ
จริงก็ตอนไปดวงแก้วพี่อ้วกปั๊บเลย
ว่าปานี่ปั๊บปาดเข้ายิงอ่าแต่ความจริง
ยังไม่ค่อยได้วิ่งอ่ะดิ
ยังไม่ถึง
ผมนี่
ยังไม่ไปไหนเลย
เวลาเขาคลอดมา
ยังไม่ไป ยืนอยู่ตรงนี้ก็คือฝั่งนี้เลยถ้ายืนฝั่งนี้ก็เนี่ย
ผม ก็พามาที่สนาม
อืม
ตรงเนี้ย
พามาตั้งแต่เล็ก เพราะผมอยู่สามคน
ไม่แต่ก็ดีนะเป็นประตูเพราะว่ามันจะได้โอกาสที่จะเจ็บจะหักอะไรน้อยเนาะน้อยน้อย
แล้วผมต้องทำงานกับคนเสมอห้ามอะไรมากอ่า
ไม่ไง
กว่าเนาะ
มันก็มีบ้าง
วิ่งไม่ไหวฮะอาศัยบอลวิ่งแทนไง
โดนเตะอะไรน้อยกว่าใช่ไหมล่ะ
แต่มันมันนิด
ถูก
ก็น่าจะพวก
เยอะให้เดินอยู่แถวเนี้ย
เออ
ใช่มันมีนิ้วข้อมือ
อาศัยแบบว่าอ่ะซ้ายที
เออ
แต่มันมีการป้องกันมันมีการ
ขวาที
ผมก็ทดไปยืน
สอน
เออ
อยู่ฝั่งนู้นแหละผมเห็นอยู่
โอกาสที่โดนฝั่งตรงข้ามเตะนี่น้อยนะ
เรียก
ก็เหมือนแบบว่าเนี้ย
ดีไปอย่าง
ไม่ออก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 
เหมือนอะไรนะผมได้บอลตรงนี้ใช่ไหม พี่น็อตวิ่งอะผมเห็นแล้วเห็นไหม
เห็นไง
วึบไปเลย
เห็น
ลูกผมตอนนี้มีพูดอย่างเดียวพี่
บึ๊บไหน
พี่น็อตก็ได้เห็นไหม
เมื่อไหร่จะพาไป
ก็ อันจังหวะนั้นอ่ะคือ
เมื่อไหร่จะอะไรนะ
จะพาไปโกคาร์ท
ถ้าไม่ถ้าไม่ติดที่ออกเตะก่อนอ่ะก็จะ
อ๋อชอบโกคาร์ท
เออมันชอบไปแข่ง
ได้พักทีนึงก็กล่าวว่าจะพักมาเล่นนั่นแหละ
ตั้งหลักให้สวยๆหน่อย
โอ้พี่ตันเลยดิพี่
ใช่นั่นแหละ แต่พอไม่ได้
ไปอยู่
ผมเปิดอู่ก็จริงนะแต่ผมก็รู้ว่าผมเล่นมาก่อนว่ามัน
ปุ๊บก็เลย เดินมาเปิดให้พี่เจมส์มงแทน
อ๋อ
ใช้ขนาดไหน
มันไม่มีคนหรอว่างพอดี
มันไม่มีคนแล้วคือเห็นมีพี่ออดคนเดียวแล้ว
เอ้าทำอู่รถยนต์เหรอ
อู่รถยนต์
พี่เจมมายืนอยู่ห่างพี่ออดพอสมควร
เอาเหรอ เอาเหมือนกับพี่พี่ชายโบ้เหรอ
ก็เลย ตัดไปก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวนะคนนั้นคือพี่ชายเตอร์
พี่กาเหรอพี่
แต่ก็บอกว่าทักษะใช้หัว
ที่สนามอ่ะ
พี่กาใช่ไหม
ต้องดีด้วยนะเพราะว่า
พี่ชายเตอร์เหรอ
ทักษะไม่ดีเนี่ยมัน
รถแข่งสนามตรงนั้นเนี่ยไอ้
ไม่เหลือ
คนเดียวก็ออก
เออเออ
มีรถแข่งใช่
ได้นะ
ใช่ไหม
ไหมพี่อันนั้นเป็นพี่เขยผมครับ
เพราะผมเคยคนเดียวก็ออกได้นะ
พี่เขยอ๋อ
ใช่นั้นพี่เขยเมื่อ
อู่อะไร
พี่ลืมนึกว่าพี่ชายของโบ้
ก่อนทำอู่ผมนั่นแหละ ผมหรือว่าอู่ อู่ผมอู่เจริญชัยอยู่ตรงแยก
เรา เคลียร์มาแถวนี้เราจะ
อู่ซ่อมรถยนต์นั่นแหละพี่มี
เด้งกลับไปใหม่
มันไม่ได้ปาข้างหน้ามันอยู่
ลงกลึงด้วยขายอะไรด้วย
โอ้ทำทำอะไรใน
ลงกลึงก็เกี่ยวกับวาล์ว
แล้วเดินลงไปเอา
ตัวเลย
สูบ ผมทุกวันนี้ก็ทำเกียร์บาเกียร์วาล์ว เกียร์บาเกียร์วาล์วอะไรอย่างเงี้ยพี่แล้วก็
แต่จริงๆเกมก็เกมก็สนุกดี
แล้วก็ทำถ้าเป็นเครื่องพวกเครื่องเบนซินอะผมจะทำตั้งวาล์ว
ถ้าเป็นซ้ายขวาวิ่งเงี้ย
พวกรถติดแก๊สมาอย่างเงี้ยทำทำได้หมด
พอกลางได้มันออกง่าย
แล้วก็
ก็
งานรถสไลด์วันนี้ก็สอง
ถ้ามีไอโอมอีกตัว
อืม
ทำอยู่คนเดียว
บอมก็ได้
อ่าได้มีตัววิ่ง
เฮ้ยไม่ธรรมดานะมี
ได้
ได้
ลงกลึงใน
มีตัววิ่งให้ผม
ลุกได้รับได้
ตัวนะ
ใช่
ฮะสบายเลยนะ
อย่างนั้นอย่างนั้นสบายเลย
พ่อก็ทำไว้เยอะ
เออสบายเลยนะ
แทงหมด
อืม
วิ่งให้สุดเลยผมแทงให้
เออ
เราแค่เอาวิชาจากพ่อมา
โอ้
ไม่ต้องมองแล้วคุณโค้ชเดี๋ยวเจอคุณโค้ชไม่ต้องมองแล้ววิ่งหาเลย
ยังไงก็ไม่มีอดตายอ่ะ
ลงกลึงเนี่ยใช้
เดี๋ยวบอลมาเอง
วิ่งไปตรงว่างๆเร็วเร็วตัก
คนเข้าเยอะนะ
บอลมาเอง
ไปให้
ไทยก็ว่าง
พูดง่ายๆตราบใดที่
ยืนอย่างนี้เลย
ไม่มีแรงแล้ว
ไอ้วงการรถยนต์รถมอ
ท้ายเกมแล้ว
คือเห็นมองประมาณสองสามรอบแล้ว
เตอร์ไซค์ยังอยู่ ยังไงก็ไม่มีทาง
บอลไม่มาทีก็คิดในใจนะ
ไม่มีกิน
อืม
ไม่มีอดตายแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
จะทำอะไรวะจะล็อกจะล็อกดากหรือหรือหมดแล้ว
แม้กระทั่งที่เขาปราบปรามเนี่ยปราบปรามรถ
เหมือนได้คิวยัง
นึกไม่ออก
อะไรแต่งมอเตอร์ไซค์
คิวมา
แบบว่าเวลามันจะมามันจะแบบว่ามันจะ
รถยนต์สุดท้ายก็ยังมีอยู่
มันต้องเตือน
ตีเส้น
ปราบปรามไม่ได้หรอก
ก่อน
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ผมเห็นเขาไม่ค่อยจับเลยนะพี่เดี๋ยวนี้
อ่า ไม่เอาดีกว่า
ใช่
ท่อแม่งก็ดังกระตุ้มตำตุ้มตำไม่จับกันแล้วนะ
ใช่ ไม่จับ
เดี๋ยวนี้ปกติแล้วเมื่อก่อนที่ใส่ท่อเบิ้มนี่โซนงโซนิกเว็บโดนหมดเดี๋ยวนี้ไม่โดนแล้ว
แต่หากให้พี่เจมยังได้อยู่นะ หากให้พี่เจมได้
ปกติแล้วอ่ะ
ดูกันนี่กะว่ามาแต่เสียงเลย
คุณตั๊บเนี่ยโหเห็นเกลื่อน
พี่เจมาได้ยินเลยมาแต่เสียงเลย
ผมนี่แม่งหน้าบ้านออกจากไฟแดงมานี่แม่งนึกว่าไอ้นี่
เดี๋ยวขอ
นวลชวีนวลชวี
เดี๋ยวขอลากไปยิงหน่อยนะพี่
ไอซี่
วันอาทิตย์ก็มีสิบเอ็ดตัวไงอยากไปลองไปเล่นดูไหม เอาพี่จอร์จไปไหมไก่ไอ้อ้วน
อืม
ไอ้อ้วนไปเป็นประตูเลย
ไม่ไหวไม่ไหวพี่ไม่ฟิตไม่ฟิต
กลางวันนี่ร้อน
สู้ไม่ได้เลย
ห้าโมง ไม่ไม่ไม่ได้มีแต่มีวัยรุ่นไม่เยอะหรอก
โอ้
ผมชนเหรอ
แค่โยนให้โยนให้เก็บบอลก็น่าจะเหนื่อยแล้วแหละ
โหกรมชนอย่างแข็ง
ไม่ได้ คือเขาปรับใหม่เขาปรับใหม่ก็ใช้ได้นะ
กรมชนอย่างแข็ง
ไม่เขาปรับใหม่ก็
ไม่ใช่สนามนักเตะ
ทีม
อ๋อ
โอ้ยสโมสรทีมชาติเก่า
ผมไม่ได้มาสองครั้ง
มีแต่เขี้ยวอ่ะ
อายุอย่างอย่างพี่
ได้อายุ
เก่งชิบหายเลย
โอ้โห
อายุเยอะอายุเยอะ
ทีมชาติเก่าอะไรเงี้ยพี่
ใช่
คือเขาไม่ต้อง วิ่งเยอะ คือเราก็วิ่งไม่เยอะอยู่แล้วเขาก็ไม่เยอะตามเรา แต่ว่า
ให้บอลวิ่ง
พอพื้นที่มันเยอะแม่งยากเนาะ
แต่ว่าเขาจะมีตัวขยับเนี่ย
จับตัวเขายากเนาะ
ใช่
เหมือนเหมือนเรายืนอยู่ใน
เพราะเล่นทีมชาติมาก่อน
แต่จะ
ในโคก
จะหงุดหงิดนิดนึงก็กับพวก
ยาก
ที่เขาเป็นมาก่อนเนี่ยเขาก็จะบอกเฮ้ยประตูออกมาไม่นึกถึงกูเลย
คือเขาไม่ได้มองมุมมองว่ามุมมองประตูเป็นไงเขาจะมองแต่ว่าถ้าหลุดจากกูแบบมึงต้องถึง
อืม ใช่
อ่ามันคิดอยู่แค่นั้น
วิ่งกันตาเหลือกเลยโห
ตาเลือกดีโหทีเขาเช็คกำหน้าครึ่งสนามเงี้ย
แล้วไลแมนไม่
ประตูผมอยู่หัวกะโหลกเงี้ยประตูวิ่ง
ไล
ประตูเหมือนกล้องหลังเลยงั้นอ่ะ
สวนอย่างเงี้ย ใช่
ไลแมนไม่ยกไม่ยังบ่นเลย
ถ่ายไม่ทันถ่าย
ใช่
ไลแมนไม่
ไม่ทัน
ปล่อยเล่นไปก่อนครับเดี๋ยวเขา มันรับมันล้ำเนี่ยมึงก็ยกเลยดิ
จริง
เอายกก็ยกก็ยก
จริง
มันก็จะเป็นอีกอารมณ์
บางทีอย่างลูกลูกเขาคอสมาอย่างเงี้ยแล้วเขาหม่งประตูทำไมลูกนี้ไม่ถึงเหรอวะ
โอ้ย
โอ้โห
แหมประตูสิบเอ็ดคนนะครับ
เขาไม่ได้เปิดมาแค่หัวนี่เขาเปิด
เออ
ประตูโคตรกว้างเลย
นู่น
โอ้โห
แล้วประตูไม่ใช่เท่านี้
ผมไปเล่นสองครั้งผมไม่ไปเลย
ประตูมันเริ่ม
มันถ้าเล่น
ไม่ไม่สนุกแล้ว
มันไม่สนุกคือ
ไม่ไม่ได้ยังดีนะแต่โดนบ่นไม่ไหวนะ
ใช่คือเราในเกมเราก็ช่วยหลายหลายลูกนะ แต่ก็โดนเขาบ่นพอสองครั้งพอเลยพอเลยผมพอเลย
มึงลองมาเล่นเองดิ ใช่ไหม มึงลองมาเล่นเองดิ
ผมบอกรุ่นพี่ผมบอกพี่ผมไม่ไปแล้วนะ
มัน
ไม่หนุกแล้ว
ไม่หนุกครับไม่
ไม่หนุกไม่หนุก
มี
ผมไปเล่นไม่ได้เล่นเพื่อชัยชนะผมเล่นเพื่อความสนุกแล้วก็รู้จักกับผู้ผู้ใหญ่
หาบ่นเยอะ
ออกกำลังกายออกกำลังกาย
หรือว่ารู้จักอย่างเงี้ย
นี่เขาพูดอย่างนี้เลยไม่ต้องจ่ายให้มันไม่ต้องจ่ายให้มันทำเสียอีก
อ่ามีมี
อย่างนี้เลยเหรอคุณจ๊อบ
อย่างนี้เลยพี่พี่ที่ไปด้วยกันน่ะเขาเล่นไม่ค่อยได้ไงก็ช้าไงแม่งโดนด่าเลย
มีมีมี
อย่าไปจ่ายให้มันอื้อหือบอกผมนะผมไปด้วยกันกับเขา
เดินออกเลย
เป็นทีม ทีมผมนะ ไม่แต่พี่เขาชินแล้วไง เขาก็เล่นอยู่อะไร
ถ้าถ้าอย่างนั้นนะโอเคพี่เจอเด็กๆบางคน
ก็พี่เขาไปกับผมเลยคนที่ด่าด่าบอกว่าอย่าให้จ่ายให้พี่เขาอ่ะเอ้าเรื่องอะไรวะ
หัวสองสามที ไม่มึงจ่ายทางนู้นทางนี้มันเล่นไม่ได้ แล้วมึงไม่ พี่ไม่จ่ายเขาเขาก็เล่นไม่ได้หรอกชาติหน้าเขาก็เล่นไม่ได้
ใช่
คือยิ่งคนเล่นไม่ได้อะต้องให้เขากล้าเล่น เสียไม่เป็นไร
ให้มันเออให้มั่นใจหน่อย
ให้เขามั่นใจ
ให้แม่งจริงจังจริงจัง
เออถ้าถ้าจริงจังอะโอเคค่อยค่อยว่ากันใช่ไหม
ถูก แต่นี่มันไม่ได้แบบจริงจังเราไปเสียตังค์เล่นนะเออ
อันนี้ ใช่
เฮ้ยแต่
เก็บตังค์เท่ากันนะ
สิบบาทเองวันนั้นจ่ายนะ ใช่ไหมพี่
สองร้อย
ยี่สิบอะ
มีกรรมการ
อ๋อเดี๋ยวผมเล่นครึ่งสนามไงรอบสนามเล่นไง
ไม่ไม่อันนี้สิบเอ็ดเลย สี่สี่ quarter
สิบบาทตอนนั้นน่ะก็โอเคว่ะ <laughs> กับราคา
แต่มัน แบบเราเราไม่ happy
เล่นอย่างเงี้ย